ช่วงนี้แพรชมพูบานเยอะมาก แต่มันอยู่ข้างบนมันถ่ายยาก
นี่อีกช่อหนึ่ง
ต้องเก็บทีละช่อค่ะ เพราะเขาอยู่ข้างใน เขารวมไม่รวม
เริ่มร่วงแล้วนะคะ นู่น เต็มไปหมดนะคะ แต่เขาอยู่ ซ่อนเข้าไปข้างใน
เก็บภาพยากนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เขาซ่อนเข้าไปข้างในเก็บภาพยากนิดนึง แต่ก็อยากให้ เพื่อนๆได้ชื่นชมเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมคะ อยู่บนดาดฟ้าข้างบนค่ะ นี่นะคะจากดาดฟ้าข้างบนค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราช้อนข้างก้นให้ดูค่ะ ปีหน้าจะต้องตัดกิ่งออกบ้างแล้ว เพราะเวลาถ่ายรูปมันจะยากค่ะ ซอกแซกซอกแซกถ่าย เดิน ชน กระถาง ปลูกข้าว อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะ
เขาก็ทยอยออกดอกเล็กๆอะค่ะ เห็นไหมคะ มีช่อเล็กอยู่ด้วยนะคะ ไอ้บานก็บานไป ช่อเล็กๆก็แทงกิ่งเขา
ตัดกิ่ง
ไอ้กิ่งที่ตายๆอะต้องพยายามตัดค่ะ แล้วก็จะ เห็นชัดขึ้น เห็นไหมคะ ก็จะเห็นชัดขึ้น นู่นนะคะ เห็นไหมคะ นู่นก็จะบานอีกช่อนึง เนี่ยค่ะ เราตัดแต่งกิ่งเขา เขาก็จะเห็นชัดขึ้น เห็นไหมคะ บานเยอะมาก นี่ตัดแต่งกิ่งที่ตายๆออก นู่นนะคะ เห็นไหมคะ นี่ช่องนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตัดแต่งกิ่งขึ้น เขาก็จะชัดขึ้นนะคะ มันต้องตัดบ้าง กิ่งตายๆหรือกิ่งเล็กๆยอมเสียค่ะ มันถึงจะถ่ายได้ชัด เขา ทยอยบานกันเยอะเลยเห็นไหมคะ นู่นนะคะ เขาก็ทยอยบานกัน เยอะมาก ตรงนี้ก็เยอะนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมากเวลาถ่ายเนี่ยจะติดกิ่งค่ะ เนี่ยไอ้เริ่มออกอีกเขาก็ออกไปนะคะ เนี่ย ออกดอกเล็กดอกน้อยเขาก็ทยอยออกไป ไอ้บานเขาก็บานไป เห็นไหมคะ แน่นมากตรงเนี้ย ตัดกิ่งออกแล้วจะเห็นชัดขึ้น นี่ก็อีก2ช่อค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ บานตั้งแต่โคนเลย นี่ก็เริ่มออกตุ่มนะคะ บานตั้งแต่โคนเลยเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แทงช่อเต็มไปหมด เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็แทงช่อ นี่เห็นไหมคะ นู่น แทงเข้าไปข้างในนู่น